ชาวบ้านและมวลชนจากพื้นที่ต่างๆในจังหวัดภูเก็ตทยอยมารวมตัวกันบริเวณบันไดหน้าวิลล่าและชายหาด หาดยามูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตจุดเกิดเหตุที่ชายต่างชาติทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงหลังจากโซเชียลนัดรวมตัวกันทวงคืนหาดยามูภายใต้สโลแกน Get out David โดยกิจกรรมครั้งนี้ก็มีการเขียนป้ายแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะแล้วก็มีการตะโกนขับไล่ต่างชาติซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นระยะมีการนำเครื่องดื่มมาแจกจ่ายให้กับคนที่ร่วมกิจกรรมด้วยการดูแลความปลอดภัยก็มีทั้งตำรวจฝ่ายปกครองทั้งในและนอกเครื่องแบบค่ะนอกจากนี้ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทางโครงการมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลปากคลอก ชาวภูเก็ตที่มาร่วมกิจกรรมบอกว่าเดินทางมาจากตำบลฉลองตามคำชักชวนของสื่อท้องถิ่นโดยอยากมาดูสถานที่เกิดเหตุค่ะแล้วก็อยากมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพูดคุยกับเจ้าของวิลล่าเปิดพื้นที่ให้เป็นชายหาดสาธารณะ
มาดูว่า เส้นทางที่เขาบอกว่า เป็นพื้นที่สาธารณะจากระดับน้ำทะเลใช่ไหมระดับทะเลปานกลางนะเข้ามาระยะ100 เมตรเนี่ย มันอยู่ตรงไหน แล้วมันควรจะต้อง พื้นที่ในการเข้าถึงของพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาได้ มาใช้บริการเนี่ย มันโดนปิดกั้นหมดแล้วตอนนี้อยากให้รัฐ จัดสรรพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะหรือว่าบังคับ วิลล่าต่างๆให้จัดเป็นพื้นที่ภาระจำยอมอะไรพวกนี้นะครับให้คนหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆได้เข้าถึงครับผม
ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนไปร่วมกิจกรรมที่จุดนี้นะคะแต่ว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าชายชาวต่างชาติซึ่งเป็นคู่กรณีของแพทย์หญิงเนี่ยตอนนี้ถือว่ายังเก็บตัวเงียบคาดว่าไม่ได้อยู่ภายในวิลล่าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนื่องจากสังเกตว่าไม่พบรถยนต์ที่เคยจอดไว้เป็นประจำภายในบ้านพักขณะที่ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมนะคะก็ได้ร่วมดำเนินกิจกรรมไปด้วยความเรียบร้อยค่ะส่วนการตรวจสอบเรื่องการบุกรุกพื้นที่ชายหาดก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลปากคลอกก็เข้าทำการรังวัดสิ่งปลูกสร้างจุดอื่นๆของวิลล่าพบการลุกล้ำพื้นที่ชายหาดสาธารณะประกอบไปด้วยแนวบันไดไม้ลานนั่งเล่นไม้แนวบันไดคอนกรีตขั้นที่2ถึงขั้นที่4และแนวกำแพงกันดินหินกล่องซึ่งได้แจ้งความกับตำรวจสภ.ถลางตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาให้มีการดำเนินคดีกับบริษัทของวิลล่าที่ก่อสร้างอาคารลุกล้ำเข้ามายังชายหาดสาธารณะหากไม่รื้อถอนภายใน 30 วันนะคะทางเทศบาลก็จะเข้าไปรื้อถอนเองทั้งนี้พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อหาร่วมกันเข้าไปบุกรุกพื้นที่สาธารณประโยชน์กับบริษัทเจ้าของวิลล่าและออกหมายเรียกให้มาพบในวันที่ 6 มีนาคมเวลา 9 นาฬิกาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา